ทุกชีวิตเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่มีใครหลีกหนีพ้น สัตว์คือเพื่อนร่วมโลกของเรา เมื่อสิ้นลมหายใจไร้คนเหลียวแล จึงมีความคิดในการจัดงานศพให้กับสัตว์ Krukook Artman ฌาปนสถานเผาศพสัตว์ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดไลค์กดแชร์ ไปชมคลิปกันได้เลยครับ
สวัสดีครับทุกคน พบกับช่องฌาปนสถานเผาศพสัตว์ คลิปนี้จัดงานประชุมเพลิงให้กับ ตะขาบยักษ์ ม้วยมรณา เตรียมตัวเคลื่อนศพตะขาบไปยังเมรุ พร้อมแล้วเราเคลื่อนขบวนกันเลยนะทุกคน ระยะทางจากบ้านงาน 3 กิโลเมตร ตอนนี้เหลืออีก 500 เมตร เราเดินทางมาถึงฌาปนสถานเผาศพสัตว์แล้ว เตรียมนำโลงศพตะขาบขึ้นราชรถพญานาค ในการเตรียมเวียนรอบเมรุสามรอบ ทุกคนช่วยกันยกโลงศพตะขาบยักษ์ขึ้นราชรถพญานาคครับ ลำดับต่อไปการเวียนรอบเมรุสามรอบ ในการเวียนศพรอบเมรุต้องเวียนซ้าย ต่างกับงานมงคลจะทำการเวียนขวา เรียกว่าทักษิณาวัตร การเวียนศพสามรอบเป็นการเวียนเพื่อไว้อาลัยแก่สัตว์ที่เสียชีวิตแล้ว เป็นปริศนาธรรมเกี่ยวกับพระไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เกี่ยวกับการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ในสามภพ คือ โลก นรก และสวรรค์นะครับทุกคน ขณะนี้เราเวียนรอบเมรุครบสามรอบแล้ว นำราชรถพญานาคจอดบริเวณหน้าเมรุ นำโลงศพตะขาบยักษ์ขึ้นตั้งบนฐานทองที่เตรียมไว้แล้ว เพื่อเตรียมการทอดผ้าบังสุกุลครับ ป้ายกำหนดการประชุมเพลิงตะขาบยักษ์วันนี้ พาทุกคนชมรีวิวสถานที่กันครับ ด้านขวามือคือศาลาธรรมสังเวชของพระสงฆ์และเณรบวชหน้าไฟ เจ้าภาพจัดถวายน้ำอัดลมเพื่อดับกระหายคลายเหนื่อยเรียบร้อยแล้ว FC เณรบวชหน้าไฟวันนี้คือรายชื่อที่ปรากฏขึ้นนี้ครับทุกคน ด้านซ้ายมือคือศาลามรณานุสติสำหรับประธานและแขกมาร่วมงาน FC ทุกคน ต่อไปศาลาสำหรับแจกของชำร่วยและแจกดอกไม้จันทน์ครับ รูปตั้งหน้าศพ เทียน ธูป ตะเกียงสำหรับประธานจุดเริ่มพิธี สิงห์ทอง ดอกไม้ประดับในงาน จุดตั้งโลงศพตะขาบยักษ์ ม้วยมรณา ลำโพง พวงหรีดไว้อาลัย สนับสนุนโดยทุกๆ คนที่ชมคลิป เมรุในการประชุมเพลิงวันนี้ และนี่คือสถานที่ในการประชุมเพลิงวันนี้ครับทุกคน
ลำดับต่อไปเป็นการจุดเทียนธูปของประธานในวันนี้ได้แก่
1. เด็กชายโชติวัฒน์ โชติรังสี 2. เด็กชายธนินทองดี 3. เด็กชายพานุวัฒน์ทองดี 4. เด็กชายกิตติพงศ์สอนคุ้ม ขอเชิญจุดเทียนธูปครับ ลำดับต่อไปพิธีการทอดผ้าบังสกุลของ FC ครับทุกคน
ลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุล ชุดที่ 1 ดังมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
คนที่ 1 น้องอัครพล สุวรรณพงศ์ คนที่ 2 สนอนุรักษ์ศรีดาคำ คนที่ 3 สนเอบี คนที่ 4 ดรพสุธา อุดมเดช คนที่ 5 น้องรัชนันท์ศรีกุณะ ทอดผ้าบังสกุลพร้อมกันครับ พระสงฆ์พิจารณาผ้าบังสกุล
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุล ชุดที่ 2 ดังมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
คนที่ 1 น้องอนุชา ทุนจันทร์ คนที่ 2 น้องภูทีมเครื่องเสียง คนที่ 3 ผอ.โรงเรียนสตรีเป็นผู้หญิง คนที่ 4 เด็กชายอธิวัฒน์ อินพระราม คนที่ 5 เด็กชายวรกันธรรมา ทอดผ้าบังสกุลพร้อมกันครับ พระสงฆ์พิจารณาผ้าบังสกุล
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุล ชุดที่ 3 ดังมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
คนที่ 1 เด็กชายกิตติพงศ์สอนคุ้ม คนที่ 2 น้องกัปตันคุง คนที่ 3 น้องธนเขตไตรราช คนที่ 4 เด็กชายยศกร คนที่ 5 เด็กชายพอสกร ทวิชารดม ทอดผ้าบังสกุลพร้อมกันครับ พระสงฆ์พิจารณาผ้าบังสกุล
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุล ชุดที่ 4 ดังมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
คนที่ 1 นายสอสุภโชค พรหมแดง คนที่ 2 เด็กชายพระภาวรินทร์ สิริวงศ์ คนที่ 3 เด็กชายสุภดิษฐ์ ชูมาก คนที่ 4 เด็กชายชวิน ทอดผ้าบังสกุลพร้อมกันครับ พระสงฆ์พิจารณาผ้าบังสกุล
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้ามหาบังสุกุลของประธานในวันนี้ได้แก่
ทอดผ้ามหาบังสกุลของประธาน ได้แก่ เด็กชายธนินทร์ ทองดี ทอดผ้ามหาบังสกุลครับ พระสงฆ์พิจารณาผ้ามหาบังสกุล
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ใครอยากมีส่วนร่วมในการทอดผ้าบังสกุล หรืออื่นๆ ในคลิป พิมพ์ชื่อนามสกุลใต้คลิปนี้นะทุกคน ลำดับต่อไปเป็นการเปิดฝาโลงล้างน้ำมะพร้าวหน้าศพ
ลำดับต่อไปเป็นการล้างน้ำมะพร้าวหน้าศพสัตว์ครับทุกคน
ขอเชิญสัปเหร่อล้างน้ำมะพร้าวได้เลยครับ ขอเชิญทุกคนนำดอกไม้จันทน์รับที่ศาลาสีขาว แล้วนำขึ้นไปวางบนโลงศพตะขาบยักษ์ได้ครับ ลำดับต่อไปนำโลงศพตะขาบเข้าสู่เมรุ เตรียมการประชุมเพลิงจริง
ลำดับต่อไปเป็นการประชุมเพลิงจริง ประธานในการจุดไฟในวันนี้ได้แก่
สำหรับผู้ที่วางดอกไม้จันทน์คือน้องชวิน ประธานในการประชุมเพลิงได้แก่น้องกัปตันคุง ได้เวลาประชุมเพลิงจริงแล้ว จุติ จุตตัง อรหังจุติ ขอให้ตะขาบยักษ์กลับสู่ดาวตะขาบขึ้นสู่สวรรค์ครับ ทุกสิ่งมีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปเป็นวัฏจักร ธรรมชาติของชีวิตจึงไม่จีรังยั่งยืน การเข้าใจและยอมรับความจริงนี้ทำให้จิตใจสงบ ไม่ยึดติด ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ขอให้ตะขาบยักษ์เดินทางสู่สวรรค์ เราใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิง ราดด้วยน้ำมันก๊าซ สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีความเกิดขึ้นและเสื่อมสลายเป็นธรรมดา เจ้าภาพขอส่งดวงวิญญาณด้วยบทกลอนไว้อาลัยตะขาบยักษ์ดังนี้ แม้เจ้ามิใช่คน มิใช่ชนผู้ยิ่งใหญ่ แต่ชีวิตก็มีสิทธิ์ได้ฝัน หนึ่งชีวิตเล็กน้อยในสวรรค์ มีคุณค่าเทียบเท่ากับทุกวันของใคร ขอน้อมส่งวิญญาณตะขาบนี้ สู่แดนดีไกลทุกข์สุขสดใส โลกแห่งสัตว์ โลกมนุษย์ล้วนจากไป ไม่ต่างใดเมื่อถึงปลายทางกรรม ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Krukook Artman ให้ถึง 40,000 Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ
ยังมีวิดีโอใหม่ๆ ให้ติดตามรับชมทางช่อง Krukook Artman นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับ